คือเข้ามาเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เข้ามากินชาบูในบุรีรัมย์อะ น้ำตาไหลเลยจะร้องไห้ เพิ่งเคยกิน ในบุรีรัมย์อ่ะ แล้วแบบกุ้งอ่ะเขาแกะให้เรียบร้อยอ่ะ คือแบบดีใจอ่ะดีใจจนแบบกัน <laughs> ดีใจจนกั้นขำไม่อยู่อ่ะ ตลกว่าอะไรนะ
เขาปลอมจัด ทางจัด
คนโหดอ่ะ <laughs> ตอนแรกมาสองคนกับแทนครับ เพื่อเลยโทรไปชวนฟิล์มฟิล์มมันกินอร่อย ชวนมาบอกว่าฟิล์มมากินไหม มากับแทนครับแล้วก็ฟิล์ม แล้วก็มากับฟิล์มอีกคนนึง ได้ครับนี่เดี๋ยวทุกคนให้ดูนี่ จานที่กินไปนะ ไม่ใช่ของใครนะของฟิล์ม <laughs> นี่ เด็กยักษ์ อุ้ยพี่ตะขอมา
เฮ้ย ปอดมา
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นยังอยู่เนาะ
นั่งเล่นเลยกำลังนั่งดู
มาพี่ตามา PK กันมา
ใช่มันทำไงอ่ะเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวฟอร์ดกดเองพี่ตาก็แค่กดยอมรับ
อ๋อ
อ่ะพี่แพรรี่พี่แพรรี่ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย อยู่ในห้องน้ำครับอาบน้ำอยู่
ขี้เหรอ
อาบน้ำอยู่ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วอ่ะยังไม่ออกมาเลย
เดี๋ยวเจอกันพี่ตาแล้วพี่ตาขึ้นมาวันที่9หรือมาวันที่10ครับ
เดี๋ยวกรุงเทพล่าสุดที่มีงานก็คือเดี๋ยวจะขึ้นไปวันที่9
อ๋อขึ้นมาวันที่9 ก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าจะถ่ายงานวันที่10เป็นงานช่วงบ่ายบ่ายสาม
ของอะไร อ๋อเป็นงานที่บ่ายสาม
ใช่ใช่บ่ายสาม
ของอะไรครับพี่ตา
มันเป็น skincare ของอะไรนะ ของแบรนด์อะไรวะจำไม่ได้เป็น skincare แบบเรื่องผิว
อ๋อ
เป็นงานถ่ายรีวิว
เป็น ถ่ายรีวิวเฉยๆใช่ไหมครับไม่ได้แบบไลฟ์
ใช่ใช่ครับเป็นถ่ายรีวิว
โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนว่าฟอร์ดจะเก็บของทันไหม เพราะว่าฟอร์ดอะ
อ๋อ
ตอนแรกฟอร์ดคิดว่าจะขึ้นไปวันที่20ไง
อืม
ขึ้นไป19ตอนแรกอะจะไป19เพราะว่า
อืม
วันที่12พี่ตาก็ไประยอง
ใช่
ใช่ไหมเออ เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
อืมได้ได้ได้
เดี๋ยวให้พี่ตาช่วยไลฟ์ขายเสื้อด้วยฟอร์ดจะเอาไปขายที่นั่นแหละ
อ๋อเออดีเอามาเลย
เนาะ
พี่ มาไลฟ์ขายเสื้อกันมั่ง
จะได้ไปเที่ยวด้วย
ใช่แต่ฟอร์ด
ไปขี่รถน่ะที่ไหนอ่ะมันอยู่ที่จันทบุรีเหรอพี่ตา
อันไหนนะ
ไอ้รถนั้นน่ะที่พี่ส่งมาน่ะ
รถอ๋อ ATV ใช่ไหมใช่อยู่ที่จันทร์วันนั้นไปกินร้านอาหารมาเป็นสวนทุเรียนเลยนะ
เออ อยู่ที่จันทร์เออดีดีดี จริงเหรอ
ทุเรียนเลยใช่เป็นสวนทุเรียน
เฮ้ย ต้องไปทำคอนเทนต์อีกแล้ว
น่าเล่นนะ น่าเล่นมากจริงๆแล้วมันระยะทางไกลประมาณ9 กิโล
9 กิโลเหรอ
ใช่โอ้ขับเหนื่อยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวจะขี่ให้พี่ไปกรี๊ดแบบ
เป็นชั่วโมง เออ
อีดอก
หัวร้อนนะ
ทุกคนส่งของขวัญมาให้ฟอนหน่อยเร็ว
อืมอ๋อต้องแบบให้คนส่งของขวัญมาให้
เนี่ย และอุ้ยใครส่งให้พี่ตาวะ
อุ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะโดน
ขอบคุณครับให้ลูกโป่งใจขอบคุณ
เดี๋ยวจะโดนนะ
เฮ้ยได้เยอะกว่า
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เออไปกินชาบูใครอะไปกับพวกแทนปาล์มเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกฟอร์ดยอมแหละฟอร์ดให้พี่ตาชนะฟอร์ดไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฟอร์ดแบบ การแพ้ชนะมันเป็นเรื่องแบบปกติธรรมดามากเลยทุกคนคือเดี๋ยวฟอร์ดก็ไลฟ์ให้แม่ๆมา
โอ้โห ความรัก
F เสื้อผ้าอีกไม่เป็นไรหรอก
โอ้ โหเฮ้ยดูดิดูดิของขวัญเด้งแล้วอ่ะ อืม เอาเราไปกับใครเนี่ย
ผมเริ่มยาวแล้ว
โอ้ยาวจริง
พอจะมัดใจแพรรี่ได้ยัง
เนอะจานออกมาเร็ว
อย่าไปกวนแกเดี๋ยวแกแบบ
เดี๋ยวจะโดน
ไปไหนคุณซัน ตลกวะ เดี๋ยวแกไม่สุดนะพี่
เออเดี๋ยวหักใน
เออ เดี๋ยว ทุกคนอะ
คือหลอกนอนกลนเสียงดังเลยตกใจ
ถ้าอยากให้เมาส์พี่แพรรี่อ่ะกด1มาส่งของขวัญมาให้ด้วยเดี๋ยวจะเมาส์พี่แพรรี่ให้ฟังอ่ะ
เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันนะบอกให้เมาเดือดอะเมาเละเลย
เออ ใช่ เดี๋ยวเราเมาส์พี่แพรรี่เลยพี่ตะ
ควรเรือไม่ต้องห่วง
ลงแล้ว
อืม
อ่ะกด3มาครับเออมีคนกด3มาแสดงว่ามีคนอยากรู้เลย
อยากโดนด่าใช่ไหม
แต่พี่ตะ
หึ
พาฟอร์ดไปซื้อของกินตอนเย็นด้วยนะเพราะฟอร์ดชอบหิวดึกอ่ะ
ได้ได้
หรือไม่ก็
ได้ผมกินเยอะ
พาไปซื้อของไว้ก็ได้
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเจริญอาหารแน่นอน
เพราะ ตอนนี้น้ำหนักเพิ่มมา3 โลแล้วนะ
นี่หรอ
ใช่
อุ้ยน้ำหนักขึ้นแล้วดิ
พี่ตาเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย70เท่าไหร่
ตอนนี้ 69ยังไม่ถึง70
79
69 69
อ๋อ69
อืม
นี่
ยังไม่ถึง70
เอา แค่พี่กดสั่งไว้ไม่ทันแล้วนะ
อะไรนะ
ไม่กดสั่งไว้ไม่ทันแล้ว หมดหมดแล้วแต่ ไม่กินไหนนั่น สั่งไว้รอไงไว้รอ
โอ้โห
นี่ ครีเอเตอร์
อุ้ยสวัสดีครับ
เอออันนี้แทนคุช
เอาเดี๋ยวพี่
ครับ
เอ
โอ้ยพาทีมงานมา
อ มีคนถามอันนี้พี่ตาก็อยากรู้
เออว่ามาว่ามา
ถาม มีคนถามว่า บุญทิ้งคืออะไร
บุญทิ้งคืออะไรอ๋อ
พี่มีคนถามว่าพี่ตาชื่อจริงชื่อบุญทิ้งเหรออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่บุญทิ้งคือมันคือฉายา
ก็เลยบอกว่าปามันเป็น ก็เลยบอกว่ามันเป็นฉายาพี่ตาตั้งแต่ตอนบวชอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ไหม
บุญทิ้งก็คือแบบฉายาที่แบบเพื่อนเรียกหรือว่าฉายามันเข้ากับชีวิตตัวเองดีอะคำว่าบุญทิ้งอะมันดูโบราณเป็นเด็กวัดดี
อ่า
เลยตั้ง
เออ
ว่าบุญทิ้ง
เห็นรอยตรงนี้แล้วอยากจะไปแบบ
อ๋อ พอดีพอดี
เดี๋ยวไปจิ้มจิ้ม <laughs> สักหน่อย
โอ้โหไม่แพงหรอก
มาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็
น่าเหรอ
ลง เอามันกดไม่ได้ เอาเลย2 นาทีทุกคนครับคะแนนคูณ3ครับ ส่งมาเลยครับตอนนี้
โอ้ ยอดอ๋ออันนี้คือการ PK เขาเหรอที่เขาบอกอะนะ
ใช่ เดี๋ยวขอสอนวิธีการ ถอนเงินใน TikTok พี่
อืมยังไม่เคยถอนเลย
อยากเคยถอนไหม
ยังไม่เคยถอน
ได้พี่ตาเดี๋ยวฟอร์ดทำให้ฟอร์ดจะไปลงเลขบัญชีฟอร์ดไว้
เนี่ยนะครับทุกอย่างเลยนะที่ทำอ่ะฟอร์ดเป็นคนบอกให้ทำนะทั้ง TikTok ทั้งเพจ
จริงเหรอ
Facebook เนี่ยฟอร์ดหมดเลยนะฟอร์ดเป็นคนให้ทำนะ
เขาให้เรียกอย่างนี้พี่
เรื่องถอนนะครับ
แอปฟ้าแอปฟ้า
หรือแอปฟ้าอ๋ออ๋อขอโทษขอโทษขอโทษแอปฟ้าแอปฟ้า บ้านฟ้าแล้วกัน
บ้านฟ้า
ฟอร์ดคนบอกให้ทำนะแล้วตอนนี้ก็เปิดไอ้นี่แหละเปิดสร้างรายได้
เปิดได้แล้วใช่ไหม อืม
ใช่
สุดยอด
เร็วมากครับแบบเดียว
กินข้าวยังพี่ตากินข้าวยัง
ยังไม่กินเลยเมื่อกี้นั่งกินขนมมา
ปกติพี่ตาตื่นกี่โมงอ่ะ
ประมาณ7-8 โมงถ้าสายหน่อยก็9 โมง
จริงปะเนี่ย ตื่นมาทำอะไร
จริง ตื่นมาเผื่อแม่ใช้ไปซื้อของ
โอ้โหไม่มันได้ไปกินเอาได้เลย
ตื่นไปช่วยแม่
แล้วข้าวเช้ากี่โมงพี่ตาข้าวเช้ากี่โมง
กินอีกทีก็ประมาณ11 โมงเที่ยงเลยนะกินพร้อมพี่แพรรี่เลยอะ แต่ถ้าหิวก็กินขนมขนมตอนเช้า
พออยากกินให้ได้3 มื้ออ่ะ
อืม ไม่ยากหรอกตอนเช้ามีของมาขาย มีพวกข้าวหมูปิ้งอะไรมาขายด้วย
แล้วพี่ทีมงานเขายังอยู่ไหมครับหรือว่า
ก็เขาก็มาทำงานตอน10 โมงไม่เกินบ่าย 3เขาก็เลิกงานละ
อ๋อโอเค รับทราบครับ
แต่ว่ามาไม่ได้มาทุกคน ไม่ได้มาทุกคน
ดีเลย เดี๋ยวไปเตรียมชุดเตรียมซักผ้าซักอะไรไว้ก่อนเพราะพี่ไม่รีบเผื่อจะได้ไปเที่ยวระยองด้วย
เออเนี่ยอีกตั้งหลายวันกว่าจะถึงวันที่ 9อ่ะเตรียมมาเลย
ไม่อยู่เดี๋ยวขอไปซักผ้าก่อนบางทีผมอาจจะขึ้นไปวันที่8เลยก็ได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวค่อยมาสมัครอีกทีใหม่
ใช่จะได้มาเผื่อได้ไปเที่ยวด้วยไงเผื่อไปงานปุ๊บอาจจะไปเที่ยวต่ออืม
ใช่ จะได้ไปเที่ยวระยอง
พอที่เที่ยวอยู่
ทุกคนส่งของขวัญมาให้ก่อนจะได้ไปวันที่8เลยเดี๋ยวพาแทนไปด้วย แต่ว่าให้แทนอะกลับ
เย่
มารถนครชัยแอร์แล้วเขาก็จะไปจันทร์กับพี่ตะเลย
อ๋อขากลับมาเหรอ
เพราะ วันที่9อ่ะฟอร์ดเผื่อจะได้ไปดูกีตาร์แข่งด้วย
อ๋อกีตาร์แข่งที่ไหนอ่ะ
แข่งที่ไหนฟิล์ม
ไม่รู้อะ
เดอะมอลล์มั้ง
โรเมทมา
เดอะมอลล์บางกะปิอะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันเป็นของมหาลัย
เดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่เออพอดีแหละพี่ตะเขาจะได้ขึ้นไป
แข่งที่เดอะมอลล์เหรอ
เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน พี่แกมาวันที่9น่าจะถึงดึกไง
อืม
ใช่
ไม่เดี๋ยว
รอเมาส์
แข่งกี่โมงอะวันที่9จะได้บอกพี่แพรรี่เผื่อได้ไปดูกีตาร์ด้วยกัน
ให้กีตาร์อะไรนะพี่
จะได้บอกพี่แพรรี่ไงเผื่อได้ไปดูกีตาร์ด้วยกัน
อ๋อแต่มันเป็นแมตช์เล็กมันเป็นแมตช์เล็กของมหาลัยเฉยๆไม่ใช่แมตช์ของลีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปแมตช์ใหญ่ดีกว่า
เผื่อได้ไปไงเผื่อได้ไป
ใช่เดี๋ยวฟอร์ดก็ไปพี่ตาก็มาถึงตอนเย็นก็ได้พอดีอ่ะฟอร์ดก็แบบน่าจะซื้อของซื้ออะไรเสร็จพอดี
เออน่าจะเสร็จพอดีก็ประมาณนั้นแหละคงจะถึงเย็นๆ
ได้
เพราะว่ามันไม่เย็นก็ดึกเลยอ่ะเพราะว่าวันที่10อ่ะถ่ายตอนตั้งแต่ถ่ายตอนบ่าย
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปสักวันที่ 8
3ถึง 6 โมง 3ชั่วโมง
แล้วถ่ายเสร็จกลับเลยใช่ไหมครับ
เสร็จก็จริงๆเสร็จแล้วก็อาจจะกลับเลยหรือไม่ก็รอคุยกับพี่แพรรี่อีกทีว่า
โอเค
จะมี ไปนู่นไปนี่
เดี๋ยว ไปเก็บกระเป๋าไว้ก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก็บกระเป๋าไว้เลย
ที่ค่ะ เออได้อยู่
ถ้าไม่อยาก ถ้าไม่อยากแบกฟอร์ดก็ส่งมาเลย
ได้อยู่ เดี๋ยวเอาน้ำพริกไปขายด้วย
เออดี
เออ
ส่งน้ำพริกมาทีหลัง
เอ็นดูฟอร์ดและตะทั้งสองและลูกอาแม่ส่งของขวัญมาเลยครับให้เอ็นดู
อืมขอบคุณครับ
อ่ะให้เอ็นดูส่งของขวัญมาเลยครับคุณแม่วัชรินทร์นะครับเออ
มันไม่เห็น
ได้นะเนี่ย
เม้นต์อะอ๋อคอมเมนต์ก็คือเป็นของช่องใครช่องมันเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับพี่ตะ
คอมเมนต์จะเป็นของช่องใครช่องมันเหรอ
ใช่ใช่พี่
อ๋อ นึกว่าแบบมันรวมกัน
พี่ตะเคยดมตดที่แพรรี่ไหม
เคย
เป็นไงบ้าง
เหม็นดิ <laughs> คนที่ไหนตดหอมล่ะ
ไม่พอจะเล่าให้ฟังวันนั้นอ่ะ
อืม
พอเคย พอเคยนอนกับแกแล้วทีเนี้ยช่วงแรกๆเนาะแกเป็นไข้มาแล้วแกก็ตดอ่ะแล้วมันกลิ่นเหม็นมากแล้วทีเนี้ยฟอร์ดอะแกล้งคืนใช่ปะฟอร์ดก็โดนด่านะ อีฟอร์ดน่าเกลียดทะลึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาแบบตัวเองนะโอ้โห
เออเดี๋ยวตดแล้วก็จะนิ่งแบบจะเงียบเลยไม่บอกนะ
พูดเล่นพูดเล่น
เนี่ยพูดเล่นจริงจังมากนะ ใช่ ตอนนี้แกยังอยู่ในห้องน้ำยังไม่ออกมาแกทำอะไรอยู่
ฟอร์ดแซวเล่น
ใช่ มาเมาเมาเลย
พอเรียนเล็ก10
แกไม่รู้
นาที
แกไม่รู้หรอกครับเราเมาแกอยู่
สวัสดีค่ะ FC จากยะลาเหรอคะอ่ะพี่ตาอีกรอบหนึ่งแล้วลงเลยนะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวฟอร์ดจะลงนะเพราะว่ามันหมดเวลาพอดี
ได้ได้ โอเค
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว ถือเป็นค่ารถก็ได้อ่ะ
เออเป็นค่ารถให้ฟอร์ดได้มากรุงเทพ
เออ มา เดี๋ยวขึ้นไปวันที่8นี่แหละนะ
อืม ไม่ถ้าไม่อยากแบกของหนักอ่ะฟอร์ดก็ส่งไปรษณีย์มาที่บ้านเลย เผื่ออันไหนที่แบบเสื้อผ้า
อ๋อ เดี๋ยวฟอร์ดต้องรอของก่อนครับพี่ตะมันยังมาไม่
อ๋อ
หมดแต่ว่ารอบนี้ฟอร์ดเอาเสื้อผ้าไปเยอะอยู่เพราะว่าหมายถึงเสื้อผ้าฟอร์ดด้วยนะ
อืม
เผื่อให้พี่ตาถ่ายรูปให้เพราะว่ากล้องมันอยู่นั่นอยู่แล้วพี่ตาถ่ายรูปสวย
อืมเพราะกล้องโปรก็มี ให้เอาออกมาใช้บ้าง
เดี๋ยวเอา GoPro ไปด้วย
<laughs> เอามาถ่าย
ซื้อมาแล้ว
ได้ชัดๆอุ้ยขอบคุณครับพี่ละออ
เดี๋ยวไปหา ของขวัญชิ้นแรกรับแต้มคูณ2โอ้
อืม
ต้องส่งมาเยอะแล้วครับตอนนี้ เป็นราคาน้องฟอร์ด ทุเรียนทอดนะครับ
นี่ อย่าลืมนะครับน้ำพงน้ำพริกเนี่ยบ้านฟ้ามีนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี TikTok ด้วยแล้วนะใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ไปกดซื้อใน TikTok ได้ไหมของฟอร์ดอะ
พี่ต้าเหรอ
ไม่ของฟอร์ดนะน้ำพริกฟอร์ดอะ
โอ้ของฟอร์ดอ่ะตะกร้ามันบินไงครับใน TikTok อ่ะ
อ๋อ
บอกก็เลยว่าเนี่ยไปรอบเนี้ยเดี๋ยวให้พี่ปัดทำให้เลย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวให้พี่ปัดทำให้
ปัดดูให้
ทานเยอะๆนะคะน้องฟอร์ด ได้ครับได้ มีแต่คนชมเลยพี่ตะหล่อมาก
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆจริงๆพี่ตะหล่อมากจริงตัวจริงดูดีอ่ะ
อืม
น้องฟอร์ดเสื้อสวยจัง ตัวนี้ยังไม่ปล่อยนะครับ
เฮ้ย
ตัวนี้พาราแรง แต่วันนี้ฟอร์ดโละเสื้อผ้าแบบเยอะมากเลยพี่ตะ
ก็เห็นมีพี่ละออเขาไปเหมามาใช่ไหม้
โอ แม่ละออ่ะ แบบ
อืม
จริงเอาแบบเอาจริงเอาจังว่าพอแบบอู้คนอื่นเอฟไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่ เขากะแบบไม่ให้ใครได้ไปเลยอะเขาจะเอาไว้คนเดียว
ใช่แต่ว่าวันนี้ฟอร์ดเอาเสื้อผ้าฟอร์ดมาไลฟ์ไงมันเป็นเสื้อผ้าที่ฟอร์ดใส่แล้วมันเป็นของฟอร์ดนี่แหละพวกเสื้อกีฬาเสื้ออะไรเงี้ยฟอร์ดก็ปล่อยไป50
อืม
100อะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ย เอามาเอาเสื้อพี่แพรรี่ไปประมูล
เนี่ยฟอร์ดก็บอกอยู่ว่าให้ถ้าไฟไปอยู่เดี๋ยวจะถามพี่พลีตัวไหนไม่ใส่เอามาครับเดี๋ยวขายเอง
เนี่ยจะมีเสื้อ MVP อยู่ตัวหนึ่งอะเสื้อมวยโคกอะ
ใช่
เสื้อตัวนั้น MVP อะ
เพราะว่าเวลาไปซื้อก็ของพี่พลีก็ไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
แต่ละตัวอย่างเงี้ย
600 อัพ ตัวหนึ่ง
ใช่เพราะว่าแบบอันไหนที่แกไม่ใส่แล้วอย่างเงี้ยน่าจะแบบไม่ต้องเก็บไว้ให้มันรกเนาะ
ใช่โหเยอะมาก
แต่เราอาจจะโดนบีนนะ
จนมันไม่จนแบบไม่มีที่เก็บแล้วอะไม่มีที่เก็บแล้วนะ
เพื่อฉัน สรุปว่า เดี๋ยวพาพี่ตาไปทำคอนเทนต์ดีกว่า
คือ
ให้ลงแบบเยอะๆหน่อย วันหนึ่งลงสัก20ไปเลยพี่ตา
เมื่อทุกวันนี้ขยันลงรูปมาก
อะไรนะ
ทุกวันนี้ขยันลงโพสต์รูปมากรู้สึกว่ารูปมันได้เร็วมาก
ดีครับดี ดีมาก ทุกวันนี้ขอได้เดือนแล้วแบบ10,000 กว่าบาทเองนะ
โอ้ยยังดี
ได้น้อยมากเลยอ่ะทุกวันนี้โอ้ ไม่ได้เลย
อืมอาชีพเสริม
อาชีพเสริมใช่ครับ
อืมแล้วก็ขายของอาชีพหลัก
ใช่ครับ เหลืออีก1 นาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะ